จ๊ะขอเตือนแจ๊คธนพลเลือกคบคนหลังเคยสอนให้ปล่อยวางปล่อยผ่าน เรียกได้ว่าต่างคนต่างช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันมาโดยตลอดสำหรับนักร้องสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทยกับแจ๊ค ธนพลโดยที่ผ่านมาทั้งคู่จะคอยตักเตือนและให้ปล่อยผ่านปล่อยวางกับเรื่องดราม่าที่เข้ามาในชีวิตเพื่อให้สามารถผ่านอุปสรรคไปได้ล่าสุดสาวจ๊ะโพสต์ภาพและข้อความขอเตือนไปยังหนุ่มแจ๊ค ธนพลบ้างเพื่อเป็นการเตือนในการเลือกคบคนที่ผ่านเข้ามาโดยขอให้เลือกคบคนที่จริงใจไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมากโดยระบุว่าขอบคุณนะเฮียที่คอยสอนคอยเตือนว่าให้ปล่อยวางปล่อยผ่านอยู่ในวงการบันเทิงก็ต้องบันเทิงอย่าไปใส่ใจอะไรเยอะนั่นคือคำของเฮียที่บอกเรามาเสมอกับการขอเตือนบ้างนะคบเพื่อนน่ะคบแต่คนที่จริงใจพอเราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะหรอกเพื่อนน้อยแต่ร้อยสิแม่งเจ๋งกว่าเยอะนอกจากนี้จ๊ะยังคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่าสมัยนี้หาเพื่อนแท้มันยากหาผัวยังง่ายสักกว่ามาอ่านค่ะแอบห่วงอยู่ห่างๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด